ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุทุกคน กลับมาพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวเอา เลขลาวนะเป็นเด่นลาวนะครับบ่ถูกเด้งวดบ่หันก็ได้ บ่ถูกย้อนหยัง ย้อนผมจับเลขให้ผิดนะครับ เลขวิ่งหลุดแต่ว่าไอ้ตัวเด่นที่ไม่หลุดนะครับตัวเด่นที่บ่หลุดแปดเก้าศูนย์นี่ อ่า ยี่สิบกว่างวดนะครับยังบ่หลุดนะครับนั่นเสียดายนะ ผมดันไปจับเอาแต่เลขแปดนะครับ ดันเอาไปจับแต่เลขวิ่งมันก็เลยพลาดไปนะไอ้จริงเห็นบ่แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์จับกับ สี่ห้าหกสาม สี่ห้านี่ก็แล้วแล้ว นะครับ เดี๋ยวอ่าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะมันยี่สิบกว่างวดยี่สิบงวด เราเป็นสูตรไส้จริง ผมเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์หลายก็เลยอยากมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สูตรผมอ่าถ้าพี่น้องที่อยู่ก่อนผมเคยบอกไปแล้วนะครับเพราะนั้นเราจะมาเบิ่ง งวดต่อไปเพื่อ ให้พี่น้องไปหาตัวจับที่แม่นๆนะครับ ตัวจับที่แม่นๆมาใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้องก็สิถูกนะ มันเข้าจริงใส่จริงนะมันมีประโยชน์แต่เพียงแต่ว่าผมนี่ เป็นรักเดียวใจเดียวเกินไปนะครับไปจับเอาแต่เลขแปดเนาะบ่บ่ได้มองมาที่ สองสูตรนี้เลยเนี่ย จับที่ล่ะแปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนี่ก็ได้เราเงิน นะครับ แต่ผมมาดันไปเอาเลขแปดนี่เป็นหลักเลยเพราะว่าแปด แปดเรา เลขวิ่งมันดันได้แปดนะครับมันก็เลย พาให้พี่น้องเสียเงินไปเพราะนั้นเดี๋ยวผมสิลงตัวเด่นให้ นะยังมีเวลาอยู่นะครับ เอ่อมื้ออื่นก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ก็ให้พี่น้องไปไปซอยกันนะครับซอยกัน คิดค้นสูตรหรือว่าคิด <coughs> ไปคำนวณหามาซอยกันเนี่ยนะ หรือว่าไปแบ่งปันพี่น้องเพื่อที่เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับหาทางเอาเงินเขาให้มันได้ซุมเฮา อ่าออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ แปดศูนย์ ห้า หนึ่งศูนย์สี่นะครับเลขออกไปแล้วแปดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่ แปดศูนย์ไปอยู่พูนคันต่างจังหวัดได้อยู่เด้แปดศูนย์หนึ่งก็ได้ เขาเอาหางหน้านี่นำนะครับเป็นแบบหกโตนะแต่ไอ้ซุ้มเฮาซื้อนี่เขาเอาหาหนึ่งศูนย์สี่มานี่นะครับ เอ่อ ตัวเด่นนะครับผมเคยไอ้ เนี่ยแม่นเบิดละผมเคยไอ้บอกพี่น้องไปแล้วนะครับว่าให้ตัวใด ที่ว่ามันยังบ่หลุดเดี๋ยวให้พี่น้องไผที่ไอ้หัดคิดหัดคำนวณหรือคิดคำนวณอยู่แล้วนะ ให้ใส่เลขสี่ตัวมันนี่ สี่ตัวกลางมันนะครับห้าสองห้าเจ็ด อ่าห้าสองห้าเจ็ดนี่เอาบวกกันให้เบิดนะครับ ห้ากับสองเป็นเจ็ดเนี่ยห้ากับสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสองสองบวกเจ็ดเป็นเก้าบอกได้เลขเก้า สามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า นะครับคือตัวเด่นนะนะอยากให้พี่น้องหาซอยหาจับอีกตัวหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนี่ได้เลขเจ็ด นะครับแต่มันก็บ่ได้ว่า เขามาตรงนะต้องเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับอย่างงวดนี้การสี่บวกหนึ่ง อ่าสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้ากับเจ็ดเป็นสองได้เลขสองเนี่ย มันต้องเพิ่มแต้มลดแต้มมันเป็นเด่นสามตัวนะครับ เขาที่เลขสามนะเดี๋ยวผมเทศงวดนี้ให้เบิ้งนะครับงวดวันจันทร์นะครับ นี่ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกศูนย์ ก็ยังได้หกคือเก่าเพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ผมจะเขียนไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจังว่ากันนะครับเอาตัวเด่นไปให้พี่น้องหาก่อนนะ อืม บรุษนะเดี๋ยวให้พี่น้องไป ไปไปย้อนเบิ้งแล้วก็หาตัวเด่นนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันน้ำแน่หลายจะอุบเอาแต่ผู้เดียวไร นะครับ เด่น อ่าได้หกเข้าให้สายกลางนะครับเพิ่มไปเป็นเจ็ด ลดลงมาเป็นห้านะ วันจันทร์ที่ห้านี่เด่นห้าหกเจ็ดนะครับจังไดก็บรุษนะเหมือนไอ้นี่แหละแปดเก้าศูนย์ นะแปดเก้าศูนย์เอามาจับกับสามสี่ห้านี่แต่บังเอิญผมหลักเดียวใจเดียวเกินไป นะ เลขวิ่งมันหลุดนะครับมันก็เลยบ่ถือ ถ้าว่าเลขวิ่ง เลขวิ่งบ่ อันนี้อย่าไปเอามันเด้อ บ่บ่ได้ว่าอย่าบ่ต้องเอาดอกแต่ว่า อ่าเอามาเอามาอันนั้นซื่อๆจะใจว่าอย่าไปเพ่งเล็งใส่กับมันนะครับ เลขวิ่งนี่ เพราะว่าผมมันพาผมเสียเงินมาแล้วกลับกลับกลับเรื่องพาเสียท่าได้นั่นแหละวะ ห้านะครับ อ่าศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ได้แปดแปดกับห้า ได้วิ่งสามเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็อย่าไปอันนั้นเอาไว้ประกอบซื่อๆตัววิ่งมันหลุดนะครับหรือว่ามันจีเข้าอีกบอกตัววิ่งคือตัวสาม อ่าที่นี่ สูตรผมเคยสอนไปอันนั้นหนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้า กับศูนย์ เก้ากับสี่อืม อันนี้เป็นตัวเด่นนะตัวเด่นนะครับ สูตรมันหลายสูตรอยู่นะครับ ให้พี่น้องไปหา หามาใส่ สูตรนี้นะครับสูตรลัก จังใดก็บ่หลุดแต่ว่าตัวจับ มันมีปัญหาอยู่ที่ตัวจับที่ผมยังจับบ่ได้นะครับ ยี่สิบกว่างวดนะ บ่เคยหลุด ติดแน่นอนหนึ่งตัวนะครับห้าหกเจ็ด ให้พี่น้องไปหาวิธีคิด หรือว่าเอาไปส้นกับอาจารย์ท่านอื่นเบิ่งนะครับ ว่าโอกาสมันสิมามาคู่กับหยังนะห้าหกเจ็ด มันบ่ยากนะให้พี่น้องถ้าพี่น้องไอ้ จดสถิติจดอิหยังไว้ก็ให้พี่น้องก็ไปคำนวณเบิ่งโลดนะไปบวกเบิ่งเองให้ใส่สี่ตำแหน่งกลางมันนี่ เนี่ย เก้านะครับเก้าบวกศูนย์ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้าได้เลขเก้า เก้าเอาไว้ตรงกลางนะเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งเห็นไหมมันจะเข้าเลขแปด สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามเข้าเลขสาม แปดกับเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้ากับสามเป็นเลขสอง สองบวกมามันมาหนึ่งนะครับให้เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งเท่านั้นนะครับ มันจะเข้าของมันตลอด เราอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันน้ำแน่ล่ะ อืม ว่าจับกับตัวใดสูตรมันเป็นแบบใดแบ่งปันพี่น้องกันไปหาทางเอาเงินเขาให้มันได้ซุมเฮา <laughs> นะเสียดายนะครับงวดเมื่อกี้ผมรักเดียวใจเดียวเกินไปผมไปไปเน้นที่เลขแปดทุกตัวแล้วเห็นบ่ จริงๆเนี่ยแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์มาจับกับสี่ห้าหกหรือสามสี่ห้านี่เขาก็ได้เงินแล้วนะครับ งวดนี้คือกัน ห้าหกเจ็ดนี่หาตัวจับให้มันได้นะครับ ก็โอเค นะเดี๋ยวสั้นๆก่อนมันยังยังมีเวลาอยู่นะเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็จะคิดค้นหาสูตร อ่าที่ว่าบ่หลุด แม่นๆมันจะเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวถ้าสามตัวเขาก็จะได้เลขเก้าชุดนะครับ เอามาชนกับตัวนี้เราจับคู่ไป หรือว่าพี่น้องมีอยู่แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันนำเนี่ยนะเดี๋ยวผมสิตรวจสอบเบิ่งว่าเออโอเคบ่แล้วก็มาจับกับสูตรนี้แล้วเราก็อัดไปเลยนะครับ ก็โอเค นะคลิปนี้ก็เอาเอาเล่าล่างๆเอาเล่าคร่าวๆมาฝากนะครับเอาตามที่ผมบอกกันละเอาสี่ตัวนี้บวกกันลองเบิ่งแล้วก็ ไล่ไปโลดพี่น้องที่ย้อนไปจักงวดจักงวดก็ย้อนไปนะ หรือว่ามันสิออกเลขเลี่ยงบ่เลขเลี่ยงนี่ประมาณห้าหกงวดสิออกเลขเลี่ยง มันก็บ่เลี่ยงตรงๆเลยหรอกว่า กับประมาณว่านะครับเจ็ดแปดหกจังซี่แล้วมันก็อ่าสิบ่เลี่ยงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณหกงวด หางวดหกงวดมันก็สิมาเลี่ยงอีกเป็นห้าสี่สาม มันบ่ได้ออกสามสี่ห้าเลยหรอกมันสิเลี่ยงนะเป็นตัวเลขเลี่ยงนะครับ อืมอาจจะเป็นสามสี่ห้าห้าสี่สามสามห้าสี่ แล้วก็ อ่าเว้นไว้จักงวดล่ะ หางวดหกงวดแล้วก็มาออกสามสี่ห้าอีกเห็นบ่ ที่หนึ่งสองสามสี่ อาจจะหาหกงวดแล้วอาจจะเป็นงวดที่หาแล้ว เป็นไปได้บ่ว่าเลขสิเลี่ยง เลี่ยงกะประมาณว่าสาม สามสี่ห้า สามสี่หก นะถ้าจับเป็นสามตัวแต่ว่าเอาสองตัวให้มันได้ก่อน นะครับ ก็โอเคให้พี่น้องไปซอยหานะครับ จังใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนะนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจังพ้อกันอีกเพราะว่ามื้ออื่นนี่มีเวลายังมีเวลาอีกมื้อนึงนะครับเดี๋ยวจะมาจับกันนะครับ เพราะว่าเลขมันออกวันจันทร์ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ นะครับสวัสดีครับ